ป๊าด เริ่มสิหอมห่วยๆแล้วใส่ใบบักหูดหลายๆเสียนจังว่าถือกินแท้มันคือบ่มาแท้ยามกูในหนึ่งไก่จังซี่แม่ จังมาเฝ้ามาแท้จูไฟเขาจังหน่อยกัน โอ้ย จูไฟเขาให้กินใบบักหูดมันออกกินตะไคร้ออกหลายๆ มันมามันถือกินแล้วเดี๋ยวจังหน่อยบ่ทันโดนเดี๋ยวมันก็มาไอ้เฉย เสียเลย จังหน่อยก็มา ทับพี่ไว้ถ้าซิมเบิ่งกัน แต่ซิมเบิ่งจักหน่อยเบิ่งกัน จักหน่อยมันก็มา เหน็บหูไว้กันทับพี่เนี่ย จักหน่อยไอ้เฉยมันก็มา ควันกำลังเริ่มออกแล้วจักหน่อยก็มา
ยายเอ้ยเจ้าเฮ็ดอีหยังกินคือเป็นตาแซ่บแท้หอมห่วยๆอยู่
หนึ่งไก่ตัวหนึ่งไก่อันเอาจังสิฉันเจ้ามาแล้วนั่นเจ้าเฝ้าหนึ่งไก่ข่อยได้มันบ่ทันได้เปียปานใด
ตาแซ่บแท้ เออ
เจ้าหนึ่งไก่อันเฝ้าหมอให้ข่อยแน่เดี๋ยวข่อยจะไปหดผักจะเข้าเอาถือทับพี่ไว้เด้อ
เออ ได้ มา
ข่อยสิไปหดผักจะเข้าเจ้าจ้านั่นเจ้าจูไฟเขาจังหน่อยเด้อ
เออ
มันเริ่มหอมแล้วล่ะจังหน่อยก็สุกดอกจังหน่อยก็เปียหนึ่งไก่เออ
เออได้ได้
เข้าเดียว
เออ โอ้ยคือหอมแล้วเนาะบัดนี้เนาะหอมคักหอมแน่เถอะเนาะบัดนี้คือกินสมุนไพรแล้วบัดนี้คือเป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่เถอะเนาะบัดนี้เนาะยายเอ้ยจะไปดอนๆเราได้ยายคนสิเบิ่งหมอไปถ่ายเจ้าดอก หอมคักหอมแน่หิวแล้วดิบัดนี้ โอ้ยโอ้ยหากินจีนมึงเอ้ยว่ามันหนึ่งไก่ หาทางปอบมึงเอ้ยหากินหัวมึงเอ้ยยายหาเอ้ยว่าแล้วว่ามันหนึ่งไก่บังแน่พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องเป็นตาหน่ายคักยายนี่แม่เฮ็ดอีหยังให้ข่อยเนี่ยแล้วบังบังบังบ่เคยเห็นจักเที่ยเงือดไหลายหากินจีนคนเอ้ยกลับมานี่บังนี่นะ เอาใส่ปากให้เลยล่ะเนี่ยหาทางปอดมึงเอ้ยบอกกูมานั่งเฝ้ากระดอกกระเดียที่แท้ไม่กูนั่งเฝ้าเกือบวันนี้แม่หากินจีนคนเอ้ย ยายเอ้ยหาเอ้ยเฮ้ยบังเนี่ย หมดเวลาซื่อๆมานั่งเฝ้าเกือบวันนี้แม่แล้วบังบัง ท้องร้องอยู่ ว่ามันหนึ่งไก่ที่สันดอก